สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบ้านตากอากาศหัวหินพูลวิลล่าค่ะ บ้านหลังนี้ปลูกสร้างบนเนื้อที่ 89 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ มีดาดฟ้าชมวิวค่ะ ด้านบนของดาดฟ้านะคะ เมื่อเราขึ้นไปยืนค่ะ บรรยากาศจะดีแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ถนนในโครงการของบ้านหลังนี้นะคะ จะกว้างมากๆเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ ทำเลดี เดินทางสะดวกสบายค่ะ และบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ ราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ 6,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ ธนาคารสามารถประเมินได้สูงถึง 6,800,000 บาทเลยค่ะ สามารถลองยื่นกู้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เหมาะกับการซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศมากๆเลยค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของบ้านหลังนี้นะคะ ด้านในของบ้านหลังนี้นะคะ จะแยกเป็นโซนห้องโถงค่ะ ห้องโถงของบ้านหลังนี้นะคะ จะดูสูงและโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ แถมยังดูกว้างด้วยนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนของโต๊ะสนุกค่ะ และโซนนี้ค่ะจะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีห้องนอน 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะถูกตกแต่งเป็นโทนสีส้มค่ะ เป็นห้องนอนหลักของบ้านนะคะ มีขนาดกว้างค่ะ และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องนอนที่2ค่ะ จะถูกตกแต่งเป็นโทนสีเขียวค่ะ และห้องนอนสุดท้ายค่ะ จะถูกตกแต่งเป็นโทนสีชมพูหวานค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ติดสระว่ายน้ำเลยค่ะ จะนอนเล่นหรือนั่งเล่นในห้องนี้นะคะ สามารถนอนดูวิวสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะจะเป็นห้องน้ำทั้ง 3 ห้องของบ้านหลังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะพาไปชมดาดฟ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นมานะคะ ถึงชานพักของบันไดค่ะ เราจะมีทางลงของสไลเดอร์ให้นะคะ สไลเดอร์สวยและน่าเล่นมากๆเลยค่ะ เมื่อมองไปนะคะ ก็จะเห็นวิวสวยของภูเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดาดฟ้ากันนะคะ ดาดฟ้าของบ้านหลังนี้นะคะ จะมีขนาดกว้างค่ะ เป็นดาดฟ้าที่สูงนะคะ เมื่อเรามายืนบนดาดฟ้านะคะ เราจะมองเห็นภูเขาค่ะ จะเห็นภูเขาที่เรียงกันหลายลูกเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ลมแรง อากาศก็ดีด้วยนะคะ วิวดีมากๆเลยค่ะ เมื่อเรายืนอยู่บนดาดฟ้านะคะ สามารถที่จะมองลงมาเห็นสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้เลยค่ะ นี่เป็นภาพมุมสูงของบ้านหลังนี้นะคะ มองเห็นทะเลด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ใกล้ทะเลเพียง 3.5 กิโลเมตรค่ะ หรือจะไปเดินเล่นช้อปปิ้งที่แมคโครก็ได้นะคะ เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ยังใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงหัวหินเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ น่าซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศมากๆเลยค่ะ อนาคตนะคะ จะมีรถไฟความเร็วสูงอยู่ใกล้บ้านเลยค่ะ วิวก็สวยมากๆเลยนะคะ เห็นภูเขาทอดยาวตลอดแนวเลยค่ะ อากาศดีค่ะ เดินทางสะดวก แถมใกล้ถนนเพชรเกษมนะคะ และยังใกล้ทะเลมากๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ